คุยกันเลย ก็เลยออกตาแน่ให้เวลาพี่น้องครับจักบึดหนึ่ง
ครับผม จุดมือละตะกี้ที่สามยี่สิบสองยี่สิบสามบางมันสิเล่น เอาหลังควัน
ที่ที่กลับขึ้นไปใหม่นะ เออควันบังอยู่นะครับ ควันบังอยู่
อ่าพระยกำนันอามาหาลูกชายผู้น้อยในนาฐาน
อยู่ตำแหน่งทางนี้บังกลุ่มควันเจ้าของ
อืม ไอ้สาง เออ รับค่านมเลยป่าน อืม เห็ดจอรอใส่หัวเดินเบา
ขยับออกมา ใส่ควัน ดำดำ เป็นทั้งซ้ายนะครับ โยโยในในควันตัวเห็นแต่ว่านั่นแหละแต่ว่าโยสันขาใต้ ของบอมีครับ
ครับร้อยแปดสีผ่านไป
เหมือนกัน หัวด้านขวาหางด้านซ้าย อ่ามันจะขยับมาตรง ข้างขวา ควันเห็นทั้งซ้ายแล้วนะครับ
ครับนี่กำลังออกมาผมกำลังเห็น
ครับผมอ่ะ
อยู่ในช่องกลางนะครับช่องกลางควรไล่ตั้งกันนั้นแต่มันเบียดอยู่ฝั่งทั้งซ้ายเด้อ
สองร้อยสี่ปีผ่าน
ครับ เบาดีครับ
ครับดิวเทวดาแล้วเป็นแค่มันโกแกนะครับดิวเทวดาแล้วเป็นโกแกนะครับ
เป็นโกแก่หรือเป็นนายกย่า
เออนายกยาก่อนนะครับนายกยาแล้วก็เป็นโกแก่ครับ ต้องถูกต้อง
มันมันบ่ทันคำหรอกพี่น้องแต่อากาศมันครึ้มซื่อๆ
ครับผม
ครับกำลังในหาโมงนะครับตอนนี้ ปกตินี่หกโมงครึ่งยังจุดได้นะครับ
เบิ่งไปนำ
ครับแต่สีพอดีแหละพี่น้อง
ได้ยี่ดอกนะครับ
ครับได้อยู่ได้อยู่
จุดวัดโยนะครับ
ครับแต่ก็ต้องเร็วน้ำนะครับ
ผมไปเป่าฐานเร็วแต่ว่าก็ต้องเข้าใจการตลาดนะครับตามที่ผมเบิ่งในนักนะครับตลาดเท่าฟังนี้
ห้าวิครับ ถ้าพี่น้องขยับขยายนะครับให้เวลานิดหน่อย นะครับ ได้ยกย่าเข้ามาเลยท่าน เจ็ดสิบห้าสิบห้าวินะครับ อาทิตย์ช่างเรียบร้อยแล้วได้เนาะ ช่างเรียบร้อยยกมือครับ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ปลอดภัยนะ
ขึ้นสูงสูง ลงสัตตาตกใกล้ๆได้หลายๆขอที่งานดิวเทวดาจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป ครับมันเป็นซอกเป็นเกลียวเป็นเกลียวอยู่เด้อนะครับปลายทางครับ
ครับ เพราะว่ามันเป็น ด่วนๆจักหน่อย ล่างไปลูกล่างไป
ครับเป็นเกลียวเป็นเกลียวแต่ก็เหยียดออกแล้วครับ เบิ่งการเข่ายอดเข่าข้อเบิ่งการว่างหาง ครับกำลังได้ สี่สิบแปด ห้าสิบห้าไปห้าสิบสาม ครับหกสิบนะครับจังคอยตีลังกาครับ
ตา
เจ็ดสิบพัน เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อโอ้ยจะเป็น จะเป็นเบิ่งดีครับแปดสิบพัน ทุกวีนะครับทุกวีนะครับแยกเลยนะครับ ทุกวีเลย เจ็ดสิบพันเก้าเก้า
เพราะว่ามันต่อหน้าต่อตาเหลือเกิน
บอกบอก